อีกหนึ่งเมนูที่ป้าเห็นเขาทำขายแล้วป้าบอกกับตัวเองเลยนะว่าลูกฉันต้องได้กินมันฝรั่งทอดกรอบ อร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย เห็นเขาทำขายก็ขายดีขายดี เอาละค่ะอย่ารอช้าไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำมันฝรั่งมา1กิโลป้าใช้มันฝรั่งกลมหรือบางคนก็เรียกว่ามันอาลูนะคะ ป้าซื้อมาโลนึงก็เกือบๆ40 บาทรวมค่าจัดส่งแล้ว ป้าหนูหาซื้อมันแบบนี้ไม่ได้ใช้มันอื่นๆได้ไหมที่เขามีขายทั่วไปตามท้องตลาด มันที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแถวบ้านป้าที่เจอก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะบอกว่าก็ใช้ได้ป้าทดลองใช้ทอดแล้ว เพียงแต่เจ้ามันอาลูแบบที่ป้าโชว์ให้ดูตอนต้นคลิปเขาทอดแล้วจะกรอบได้นานกว่ามันแบบนี้นิดนึงค่ะ นำมันฝรั่งไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำมาหั่นค่ะ ชอบหั่นตามแนวยาวหรือแนวขวางก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ การหั่นถ้าหั่นบางมันฝรั่งทอดกรอบจะกรอบได้นานกว่า ถ้าหั่นหนาก็จะได้เนื้อสัมผัสที่อร่อยไปอีกแบบ ด้านในจะนุ่มๆ ผิวนอกจะกรอบๆ แต่ว่าจะกรอบได้นานน้อยกว่าตัวหั่นแบบบาง เลือกเอาที่ชอบนะคะ แล้วถ้าใครหั่นบางกว่าป้าไปเพิ่มปริมาณแป้งทอดกรอบที่ใช้กันเอาเองนะจ๊ะ นำมันฝรั่งที่หั่นแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดสัก2รอบ เปิดน้ำให้ท่วมมัน เสร็จแล้วแช่มันทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้เป็นเวลา 30 นาที เมื่อครบเวลาเทน้ำทิ้ง แล้วก็ล้างมันอีกสัก1รอบ นำมันที่ล้างแล้วพักให้สะเด็ดน้ำ หรือจะใช้ผ้าสะอาดใช้ทิชชู่ซับๆเอาน้ำออกก็ได้นะคะ ทิชชู่ที่ป้าใช้อันนี้เป็นทิชชู่ที่ใช้กับอาหารได้นะ มันจะไม่ยุ่ยเป็นขุยๆพักในส่วนของมันไว้ก่อน นำแป้งทอดกรอบ UFM มา 400 กรัม ใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่ไปปรับอัตราส่วนของน้ำที่ใส่ลงไปกันเอาเองนะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในแป้ง 480 ml ใช้มือผสมผสมผสม ขยำขยำขยำน้ำกับแป้งให้เข้ากัน ตัวแป้งที่ได้จะออกมาค่อนข้างข้นหนืดนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่กรอบบนมันฝรั่ง แป้งอาจจะมีเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่บ้างไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะข้นหนืดประมาณนี้ นำน้ำมันปาล์มเทใส่กระทะแล้วตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันร้อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วจับมันฝรั่งจุ่มลงไปในแป้งค่ะ ชุบเคลือบตัวมันฝรั่งด้วยแป้งให้ทั่ว นำมันฝรั่งที่ชุบแป้งแล้วหย่อนลงไปในกระทะ ทอดด้วยไฟแรง ในการทอดป้าจะทำการทอด2รอบนะคะ รอบแรกจะทอดให้แป้งสุกนิดหน่อยไม่ถึงกับเหลืองกรอบ คำเตือนน้ำมันต้องร้อนก่อนหย่อนแป้งลงไปนะ ไม่อย่างนั้นแป้งมันจะแบบด้านๆ เมื่อเราหย่อนมันฝรั่งลงไปในกระทะสักพักนึงเนี่ย เมื่อแป้งเริ่มที่จะตึงๆ ถ้ามีมันฝรั่งชิ้นไหนเกาะติดกันให้เราทำการเขี่ยเขี่ยแยกแยกเขาออกจากกันนะ ตอนเขี่ยแยกมันออกจากกันแป้งต้องสุกได้ระดับนะคะ ถ้าเกิดว่าหย่อนลงไปแล้วรีบเขี่ยเนี่ย แป้งจะหลุดออกจากตัวมันฝรั่งได้ เมื่อทอดได้สีประมาณนี้ตักขึ้นสะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เอาเจ้ามันฝรั่งที่ทอดได้ใส่ตะแกรงหรือใส่กระชอนพักไว้ก่อน ในระหว่างที่ทอดถ้ามีเศษแป้งลอยอยู่ในน้ำมันก็ตักทิ้งด้วยนะ ทยอยนำมันฝรั่งมาชุบแป้งแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ เมื่อมันฝรั่งที่ทอดรอบแรกเรียบร้อยแล้ว เริ่มเย็นตัวลงก็นำกลับมาทอดซ้ำค่ะ รอบนี้จะทอดจนกระทั่งเหลืองกรอบเลยนะ ตอนทอดใช้ไฟแรงหรือไฟกลางค่อนมาทางแรงก็ได้ ในการทอดรอบที่2เนี่ยพยายามใช้เวลาในการทอดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งรีบนำขึ้นมาเร็วเกินไป ปรากฏว่า นำขึ้นมาจากกระทะปุ๊บหายกรอบปั๊บแบบเนี้ย ยังไงในเรื่องของการทอดต้องค่อยๆหัดไปแล้วจับจังหวะเอานะคะ ตอนป้าลองทอดใหม่ๆก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ทอดแล้วจะกรอบนานแค่ไหน นอกจากจะขึ้นกับการทอดของเราแล้ว ยังขึ้นกับสายพันธุ์ของมันฝรั่งที่นำมาใช้ด้วย มันฝรั่งบางพันธุ์เหมือนกับเขามีน้ำในเนื้อเยอะอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้หายกรอบไว เมื่อทอดมันฝรั่งรอบที่2จนกระทั่งกรอบดีแล้ว สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เทพักไว้บนตะแกรง เมื่อทอดแล้วแนะนำให้รีบใส่ผงเขย่าแล้วรีบกินทันทีนะ เพราะว่าตั้งทิ้งไว้นานเขาก็จะค่อยๆหายกรอบไม่อร่อยค่ะ ถ้าอยากให้กรอบได้นานขึ้นแนะนำว่ามันต้องหั่นให้ชิ้นบางๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะขาดความนุ่มของตัวมันด้านในไปอะนะ เลือกเอาที่ชอบแล้วกัน ตัวแป้งจะออกจืดๆ เนื่องจากว่าป้าไม่ได้ปรุงรสในแป้ง เขาจะมีรสชาติจากตัวผงเขย่าที่เราจะใส่ลงไปทีหลังถ้าเกิดว่าใครจะไม่ใส่ผงเขย่าแนะนำว่าให้เติมพวกเกลือพริกไทยหรือรสดีคนออะไรพวกนี้ลงไปในแป้งก่อนทอดด้วยนะคะ มันเมื่อตั้งทิ้งไว้นานๆไม่ร้อนไม่กรอบไม่อร่อยแล้ว เราสามารถอุ่นได้นะคะ ป้าจะอุ่นด้วยการใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน นำมันมาใส่ลงไปนะ พยายามอย่าวางให้ทับกัน แล้วอบด้วยไฟ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 5 นาที เมื่อครบเวลาถ้ายังไม่กรอบเราสามารถพลิกกลับด้านแล้วอบต่อได้จนกระทั่งกรอบตามต้องการ แต่ระวังไหม้นะ ป้าใช้น้ำมันเปลืองไหมเนี่ย ก็มัน 1 กิโลนะคะ แล้วก็แป้ง 1 สูตรแบบที่ทำในคลิปวันนี้เนี่ย น้ำมันเต็มๆขวดหลังจากทอดแล้วจะเหลือน้ำมันประมาณนี้ค่ะ ตีไปครึ่งขวดแหละเนาะ เวลาจะขายขายยังไงดีเนี่ยป้า ก็อาจจะใช้การชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นมันทอด 1 ขีดหรือ 100 กรัม ใส่ผงเขย่าลงไปประมาณ 3 กรัม หรือมากน้อยกว่านี้ได้แล้วแต่ชอบ ตัวผงเขย่าหน้าตาแบบนี้นะคะ มันมีหลายยี่ห้อหลายรสให้เลือกนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนรสไหนก็ได้ที่ชอบ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ป้าแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่ช่องคอมเมนต์นะ หลังใส่ผงเขย่าลงไปบนมันฝรั่งแล้วก็ปิดฝา เขย่าเขย่าคลุกเคล้าตัวผงกับมันฝรั่งให้เข้ากัน ตัวถุงที่ใช้ป้าใช้เป็นถุงกระดาษขนาด 10 คูณ 15 เซน ใบหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 60 สตางค์ค่ะ เทเจ้ามันฝรั่งทอดกรอบที่คลุกกับผงเขย่าแล้วลงไปในถุง เสียบไม้ลงไปสักอันหนึ่ง เสร็จแล้วจ้า ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบมันฝรั่งทอดกรอบ 1 สูตร มันฝรั่ง 1 กิโลป้าตีไปว่า 46 บาท คือป้าซื้อถุงแบบ 10 กิโลอะค่ะ ป้าใช้โค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นด้วย ป้าก็เลยซื้อมาแค่กิโลกรัมละ 39 บาท 50 สตางค์ อันนี้คิดเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีโค้ดส่วนลด แป้งทอดกรอบ UFM 17 บาท 60 สตางค์ น้ำ 2 บาท น้ำมันพืชที่ใช้ทอดตีไป 35 บาท ผงเขย่าตีไป 50 กรัม 15 บาท จริงๆใช้ไม่ถึงนะคะ อันนี้ตีเผื่อไว้ ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบรวมจะอยู่ที่ 115 บาท 60 สตางค์ต่อ 1 สูตร 1 สูตรจะได้มันฝรั่งทอดกรอบออกมา 1,300 กรัม ถ้าเกิดว่าตักขายสัก 100 กรัมเนี่ย ต้นทุนจะอยู่ที่ 8 บาท 89 สตางค์ เดี๋ยวลองคิดให้ดูนะคะ ว่าจะขาย 1 ถุง 100 กรัมเนี่ย ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวมันฝรั่งทอดกรอบ 8 บาท 89 สตางค์ อันนี้รวมผงเขย่าเข้าไปแล้วนะ ถุงแล้วก็ไม้เสียบ เผื่อบางทีมีถุงหูหิ้วให้ลูกค้าด้วย ตีรวมกันไป 1 บาท ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 ถุงหรือ 100 กรัมก็จะอยู่ที่ 9 บาท 89 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าจะทำขายขายกี่บาทดี ถุงละ 1 ขีดหรือ 100 กรัมแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นป้าป้าจะขายที่ถุงละ 20 ถึง 25 บาทค่ะ และแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน กำไรที่พอใจแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ แนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยนะคะ สุดท้ายเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า